พ่อไม่อยู่บ้าน สักหน่อยสักหน่อย
บล็อกไว้ก่อน บล็อกเอาไว้ อย่าปล่อยให้รกจนเป็นสแปมหัวใจ บล็อกละค่ะ Stop baby ที่ทำให้ซึมซึมซึมต้องบล็อกสักทีหลับสบายบล็อกดีไม่มีซึม
เฮ้ย ถืออะไรอ่ะ เอ่อพี่ฝากซื้อนะพ่อ เออ ใช้ของดีซะด้วย มันแน่นอนอยู่แล้ว ก็เหมือนที่ใหม่ ดาวิกาบอกไว้ไง หลับสบายบล็อกดีไม่มีซึม